กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้ยเสียดายคักเนาะเขาเจ้าขับรถมาแม่ปุกแม่ปุกขับบ่เป็นได้แต่ว่าขึ้นไปขับ ยกล้อสองล้อหน้าว่าซั่นพากันแปะแต่ทะเบียนทั้งหน้าสองล้อหน้าแทนที่จะว่าสองศูนย์เมื่อวานเนาะครับผมเนาะโอ้ยแปลบ่ได้ครับผมเพิ่นให้อยู่แต่แปลบ่เป็นงวดนี้ครับผมบ่ต้องแปลแม่ปุกว่า เพิ่นบอกกลับไปเอาทั้งศูนย์ทั้งเขียดยังกลับไปเอาอยู่หยิบขึ้นมาสามตัวแดงจึงคืงครับผมผีผู้เฒ่า เพิ่นให้จัดตาเลย แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเรื่องเล่าวสิเป็นจังใดเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากแม่ปุกเนาะครับผมเนาะบายแอมยางห่วงนะครับผมกำลังสิสัมภาษณ์ไปครับผมไปฟังจากปากแม่ปุกพร้อมกันครับผม สวัสดีครับแม่ปุกสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ปุ๊กครับสวัสดีคร
ค่ะแม่ปุ๊กสวัสัดี
บ
ค่ะ
ค่ะ
แปลบ่ถือเนาะ
แปลบ่ถึงยกล้อสองล้อเขาก็ให้อยู่รถ
เออ
ครับ
เนาะยกล้อสองล้อ
ก็สองศูนย์เนาะ
เออแม่นอีหลี
เลขรถเลขรถก็
พอล้อรถมันก็กลมแม่นบ่ล่ะสอง
แม่
ครับ
ล้อโอ้
สอง
เลข
ย
ศูนย์
รถมันก็รถตัวเนาะสองศูนย์เฮาว่าหนึ่งสองสองหนึ่งหั่นเนาะ
ครับถึงสองศูนย์กับบ่มักน้ำเลขสองศูนย์
เออแม่นอีหลี มันมันเป็นคนบ่มักเนาะ
นั่น
ครับผม
เป็นคนที่บ่บ่มักเลขตัวนี้
เลขบ่งามเด้
อืม
บ่มีไผมักออกพุทธทีปเด้อเลข
แม่นอีหลีโอ้ยแปลบ่ได้งวดนึงหันเสียดายเสียดายโอ้ยกล้อสองล้อหน้าว่าซั่นสองศูนย์
ครับ เอาไหมงวดนี้ครับ
เอาใหม่ครับผม
เออเข้าใจว่ามันไปทางหน้าเนาะ
<laughs>
เออ
ก็ว่าแม่นเก่าๆทั้งหน้าแล้วเนาะคงยกล้อสองล้อเนาะ
เออ แม่น
โอ
ยกเลย
ครับ
้ยเริ่มมาเริ่มมาอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมเพียงแต่แปลบ่เป็น
ดวงกำลังมา ครับผม
งวดนี้เอาสามตัวด้วยแม่ปุกงวดนี้ฝันว่าจังไดแม่ปุกงวดนี้
ฝันได้แล้วเมื่อคืนนี่หั่น
ครับ
อืม
ย้อนไปหาเห็ดปวกบ่ได้เห็ดปวกนี่เนาะ
ครับ
<laughs> ย่างอันนี้ไปหาเห็ดปวกเนาะเมื่อวานนี่มายามคืนรถฝันแบกไม้มาพร้อมฝันว่ามีผู้เฒ่านำก้นมา
โอ้
ผู้เฒ่านำก้นมาจังว่า
คือมื้อวานนี่ยามก็เว้นนั่นแม่ปุกไปหาเห็ดอีหลี
ไปหาเห็ดไปอีหลีเมื่อวานแบกไม้พร้อมมาให้ยาย
ไปหาเห็ด อืม
อืมแต่ว่าพอยามมื้อคืนตกมายามมื้อคืนนอนฝันเลย
น่ะ ฝัน ค่ะ
นำมาเลย
นำมาเลยเจ้าของก็พอดี้นี่ปวดบ่าขันเนื้อขันโตนำ
โอ ครับ ครับ ครับ
เขานำมาถามว่าแน่อันคือบ่เอาล่ะเขาว่าอันกองอยู่ทางข้างหั่นเขาว่าเขาบ่ได้ว่าเฮ็ดว่าหยังเดะ
ก็แต่ว่ากองอยู่ทางข้างซื่อๆ
กองอยู่ทางข้างซื่อๆคือบ่เอาล่ะเลาว่าบ่มันเต็มล่ะทางนี่หวา
ครับ
โอ้ยขนาดเพิ่นบ่ได้เดะนี่เพิ่นยังว่าเต็ม
อืม ครับ
แม่นบ่มันเต็มแล้วบ่เอาดอกยายว่าซั่นลบไปเอาโลดเลาว่าหั่นกองอยู่หั่นหั่น
<laughs> อื
ครับ
เจ้าของก็ทั้งหนักไม้ก็ต่างกระเป๋าอยู่ดอกคำว่าเต็มเมื่อยขี้
ม อืม
ครับ
คร้านลบไปเอาแล้วว่าก็สิมันเป็นสี่ศูนย์ศูนย์ให้ยายนำหั่นล่ะ
ครับ
ก็ก็เลยย่างกลับไปเอาหมุนให้เลานำหั่นล่ะในความฝันน่ะกลับกลับไปเอาเลาบอกให้มาเอาหยังยายนี่ก็คิดหมุนหั้นนะมันเมื่อยเนาะ
โอ้ก็ได้กลับไปเอาอยู่ อืม
<laughs>
ครับ
บาดนี้ก็แนมไปก็บ่มีเห็ดบ่มีหยังก็ย่างไปส่องเบิ่งไสเลาว่ากองไว้นี่ไปอั่นเห็นอันเงินเหรียญบาทบาทเดียวนี่บ่กองไว้ก็เลยจับขึ้นมาเงินบาทก็เลยว่า
เงินเหรียญบาทเหรียญหนึ่ง
แม่น
อืม
นี่บ่ที่เลาให้มาเอาก็เลยว่าโอ๊ยก็เลยย่างมามาเบิ่งดูเลาให้เลขบ่เพราะว่าในใจเพิ่นคิด
ยังคิดอยู่
ยังคิดอยู่ในใจหั้นหรือเลาให้เลขบ่ก็เลยว่าก็เลยเอามาเบิ่งบาดนี้ก็แม่นเลขอีหลี
ตัวใดอยู่ในหัน
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
แม่นโตแดงจึ่งคืนเลยอยู่ในเงินหั้น
เก้าหกศูนย์ ครับ เก้าหกศูนย์
ก็เลยว่าเฮ็ดก็บ่ได้อื้อได้เงินบาทหนึ่งนี่ก็เอาดอกก็เลยว่า
อืม
คิดในใจแฮ่งเมื่อยบ่เว้าอีก
เด็กน้อยสิมาบอกเลขบ่ <chuckles>
ตามจริงนี่พศเงินนี่เพิ่นออกมันต้องเป็นอีหยังฮึสองห้า
สองห้าหกแปด
เนาะมันออกพศอยู่ที่ซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันบ่แม่นเก้าหกศูนย์เด้
แม่นพ.ศ. มันต้องพ.ศ.
มันต้องเป็นพศใหม่ๆอยู่
นั่น
ครับ
บ่สอง
แม่น
บ่แม่นสองห้าหกแปดก็จะประมาณสองห้าห้ากว่าๆนี่ล่ะมันออกมาเหรียญบาทนี่
ครับผมพ่อเทืองครับครับครับแม่นครับ
แต่ว่าอันนี้ผัดเป็นเก้าหกศูนย์ตัวแดงจึงครึ่ง
เก้าหกศูนย์ตัวแดงมีสามตัว
ตัวแดงเลย
พ.ศ. ต้องมีสี่ตัว
แม่นครับ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
ก็จั่งว่าห้าศูนย์นำเด้อหามันลดอีกเพราะว่า
อืม
โอลดแต้ม
มือถือเอา
โอลดแต้มเป็นห้าศูนย์เอาเขียนอีกนะ
เนาะ แม่นเห็นบ่ว่าหันมันลดแต้มสองหนึ่งหั้นก็เป็นสองศูนย์หั้นเด้
อื
ลดแต้มนำหาศูนย์เนาะ
ม
เอาห้าศูนย์นำเพราะว่าเงินเหรียญบาทเอามือไปจับเอาจั่งซี้นะ
อื
ครับ
กันไว้นำเนาะ
ม กันไว้กันไว้ครับผม
กันไว้
เพราะว่าเลขมันบ่หลายตัวดอกเพราะเก้ากับหกมันตัวเดียวกันแล้วบ่ต้องกลับหัวยากตัดเลนมันมีทั้งเก้าศูนย์เก้าหกมีทั้งหกศูนย์อยู่แล้วครับ
เก้าห้า
ครับ
เอาหาศูนย์นำแม่ปลูกว่า
แม่นห้าศูนย์เอานำตื่นขึ้นมาก็ปวด
แทนที่จะบอกเฮาไปเอาเห็ดเอาหยังบ่แม่น
แม่นก็เป็นย้านมีศูนย์อยู่ดอกมึนให้เลาเลาบอกเลาบอกให้กลับไปเอาเจ้าของก็เมื่อยหั้นน่ะ
ครับ
แบกไม้ก็เมื่อยบ่แห้งเนาะ
แบกไม้ก็เมื่อย
ยังบอกให้เขี่ยวเข็นให้ไปเอาอีกอยู่
กลับไปเอาแล้วมันกองอยู่หั้นก็กลับได้กลับไปอยู่
โอ
ก็ได้เอาอีหลีหั้นจักกองหยังบ่เห็นกองหยังแต่ว่าเห็นแต่เงินเหรียญบาทเลาว่าอยู่ข้างทางน่ะเลาว่า
้ไปได้ อื ม
ก็ได้อีหลี
หยิบขึ้นมาเห็นเลย ตัวแดงจึงครึ่งเลย
เจ้าของเป็นคนมักเลขเนาะได้หยังก็อยากมักเบิ่งเป็นเลขหั้นน่ะก็มาเบิ่งโอ้เลาให้เลข
ครับ
อืมเก้าหกศูนย์
ตั่วนี่ก็เลยว่า เก้าหกศูนย์
แต่ว่าแม่ปลูกว่าซื้อลงนำแหน่จักแต้มหนึ่งว่าซั่นเป็นห้าศูนย์ว่าซั่น
จ้ะ
มันเป็นศูนย์เนาะจั่งใดก็ต้องมีแน่นอนล่ะศูนย์งวดนี้
มันศูนย์ คืออยู่เก้าศูนย์ก็เอานำหกเก้าศูนย์กลับไปกลับมาเนาะเลขหกกับเลขเก้า
ครับ ครับผม ตัดเลนครับ
อืมตัดเลนเอาบ่หลายตัวดอกครับผม
เป็นหมื่นให้ยายยายหั้นก็สิเก้าอยู่ดอกของเลาเฒ่าแล้วแหม
อื
ผู้เฒ่า
ม
แม่น
ครับผม
เก้าศูนย์หกศูนย์หรือว่าห้าศูนย์ตัวกันอ้าว
ครับ
สิลองเบิ่งอยู่บ่บ่ได้ซื้อจักวีกวีกนี่น่ะสิลองเบิ่ง
งวดนี้หันก็ถือว่าบอกเขาอยู่ได้เนาะมันนำแปลบ่ได้ซื่อๆเนาะ
เขามันแปลบ่เป็นนี่
เฮาแปลบ่เป็น
ครับ
นี่แนมเห็นเป็นโตนะบ่ยากแปลนะ
อืม เออตัวนี้บ่ได้แปลยาก
แม่น
เพราะว่าเห็นเลยแดงจึ่งครึ่งว่าซั่น
ค่ะ
เก้าหกศูนย์แต่ว่าให้กันห้าศูนย์ไว้นำแน่
ครับ
อ้าวไผมักก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม พ่อเทือง
ให้ถืออยู่บัด
เด้อครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่ปุก
ครับ
งวดหนึ่งหันเพิ่นว่ารถ
เก้าหกศูนย์ ซื้อลงห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่ปุ๊กครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ก็มีคนขับรถมาให้เพิ่นน่ะนะครับผมท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา
กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ครับเอฟซี มื้อนี้เบ้าแอมเราคงมีของดีมาฝากเอฟซีไปรับชมของดีกันครับ
ไผขับได้เอาไปโลดเพิ่นว่าเขาเจ้าว่าน่ะนะแม่ปุ๊กเพิ่นก็ขึ้นไปขับเลยแหล้วตั้งที่ขับรถบ่เป็นเด้ขับรถเลยแต่ว่ายกล้อยกล้อหน้า ก็คิดว่าเลขมาทางหน้าบ่เพิ่นว่าเนาะทะเบียนรถผัดเพิ่นก็เอาทะเบียนรถบ่คิดว่ายกสองล้อทางหน้า ล้อมันก็เป็นกลมๆเนาะกระดาษจะว่าสองศูนย์นำก็บ่พากันว่าจักคน <laughs> พอเที่ยงก็คิดว่ามันอยู่ทางหน้าบ่ แต่ความเป็นจริงนั่นเพิ่นคล้ายๆเพิ่นบอกสื่อสารถืออยู่เลยครับผมยกล้อหน้าสองล้อรถมันมีสี่ล้อยกล้อหน้าสองล้อมันก็เป็นสองศูนย์อีหลีเนาะเอาบ่ว่ากันครับผมตอนนั้นมันก็คือว่าล่ะครับ มันก็อยู่นำเฮาแปรนำแน่นล่ะครับเพราะมันบ่เห็นตัวเลขแต่ว่าตัวนี้ เพิ่นบอกให้กลับไปเอานี่ เป็นตัวเลขเลยครับหยิบขึ้นมาเห็นแดงจึ้งคืงสามตัวเลยเก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ผีผู้เฒ่าด้วยครับผมเพิ่นบอกเทิงศูนย์เทิงเมื่อยว่าซั่นผู้เฒ่าพร้อมบ่นี่ก็คืออยู่ได้เก้าศูนย์หกศูนย์นี่เนาะคืออีหลีเด้ครับผมอ่ะไผมาก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์เนาะครับผมเนาะงวดหนึ่งหันมันเริ่มจะมาแล้วครับงวดนี้อาจจะได้สามตัวตรงเป๊ะๆก็ได้ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานโชคดีมีตังใช้กันทุกๆคนนะครับแต่ว่าก่อนปิดคลิปนี้พอเที่ยงก็มีของดีมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผมของซอยขาซอยขายผู้ใดหูจักว่าเจ้าของดวงบ่ค่อยดีครับผมขายของบ่ค่อยได้ลองบูชาไปเบิ่งครับผมท่านใดบูชาไปแล้วบอกว่าขายของดีดีครับผมสีผึ้งน้องช้างอยากได้ไปใส่ไปสอยไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณแม่ปุ๊กครับ
ค่ะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับพุ่นน่ะ <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา